สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่เพลินคนชอบปลูกค่ะ วันนี้แม่เพลินจะชวนเพื่อนๆมาย้ายกะหล่ำปลีค่ะเพื่อนๆเป็นกะหล่ำปลีธรรมดานะที่หัวกลมๆนะคะ เพราะว่าแม่เพลินอ่ะหว่านเอาไว้ได้ประมาณ10 กว่าวันแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่เพลินก็จะมาแยกเขาลงในแก้วเล็กๆนะคะ เพื่อว่าเวลาเราจะปลูกอ่ะเขาจะได้ไม่เหี่ยวไม่เฉานะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แก้วที่แม่เพลินใช้แม่เพลินก็ใช้แก้วน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ นี่แม่เพลิน เอาแก้วน้ำมา อันนี้เป็นแก้วโยเกิร์ตนะคะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ก็เป็น แก้วน้ำ ที่เวลาเราซื้อกาแฟเย็นหรือซื้ออะไรมากินค่ะนี่แล้วแม่เพลินก็เอามีดเนี่ยค่ะตัดก้นเขานะ เพื่อช่วยในการระบายน้ำนะคะ เวลาเราปลูกนะเขาจะได้ไม่ อุ้มน้ำนะ น้ำจะได้ไม่ขังแล้วน้ำก็จะได้ระบายดีนะคะ นี่ และนี่ก็เป็นกะหล่ำปีที่แม่เพลินเพราะนี่เพื่อนๆเห็นไหม ต้นเขากำลัง น่ารักกับเพื่อนๆนี่กำลังย้ายได้แล้วนะเพราะถ้าเราปล่อยให้เขาสูงไปเนี่ย ต้นเขาเนี่ยจะล้มแต่เนี่ยเราย้ายได้แล้วนะ ต้นเขาจะได้แข็งแรงนะคะ เนี่ยส่วนดินเนี่ยก็เป็นดิน ธรรมดาค่ะ เป็นดินที่แม่เพลินผสมเอาไว้ครบแล้วนะมีขี้วัว มีปุ๋ยคอกอะค่ะ แล้วก็มีดินธรรมดา แล้วก็มีแกลบนิดหน่อย ดินปลูกนี้แม่เพลินจะไม่ร่อนนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดินเพาะนะเดี๋ยวแม่เพลินก็จะเอาดินเนี่ยใส่แก้วของแม่เพลินก่อน วันนี้แม่เพลินอาจจะมาย้ายไม่หมดนะคะ ดูก่อนว่าจะได้กี่ต้นนะ เดี๋ยวเราจะเลือกเอา ต้นที่ว่าเขา แข็งแรงต้นที่ก็โตๆก่อนค่ะเพื่อนๆต้นไหนที่เล็กเราก็เอาไว้ก่อนนะ เราย้ายได้เรื่อยๆค่ะ เราไม่จำเป็นต้องย้ายทีเดียว แม่เพลินก็เอาดินใส่ให้เขาก่อน แก้วที่จะย้ายใส่ตอนที่เพาะกล้าเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมี เป็นขวดบางคนอาจจะมีเป็นพวกขวดน้ำอะค่ะขวดน้ำก็ได้ค่ะตัดครึ่ง หรือบางคนอาจจะมีเป็นขวดพวกขวดโค้กขวดอะไรก็ได้ทั้งนั้นค่ะนี่ตัดครึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเราไม่ต้องซื้อกระถางนะ กระถางใบเล็กอันนี้ถ้าเราซื้อนะคะเพื่อนๆนี่ก็ใบหลายบาทอยู่นะ ยิ่งถ้าเราใช้เยอะๆเราก็ ต้องซื้อหลายใบ อะไรที่ เอามาดัดแปลงเอามาประยุกต์ได้เราก็เอามาใช้นะเนี่ยแม่เพลินก็เลยตัดออกมาเป็นแก้ว เพาะต้นไม้ ย้ายพวกต้นกล้าต่างๆ เพราะว่าเราใช้แป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ย้ายลงกระถางอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้อง ไปซื้อแก้วแพงๆมาก็ได้เราใช้แค่ชั่วคราว แม่เพลินจะเอาให้หมดเลยนะเดี๋ยวดูก่อนว่าได้กี่ต้น แม่เพลินใส่ดินให้หมดก่อน แม่เพลินก็รดน้ำเขาค่ะนี่เรารดน้ำให้ดินเขาชุ่มก่อนนะ เพื่อที่ว่าเวลาเราปลูก ต้นกล้าลงไปต้นกล้าเราจะได้กระชับ น้ำใหม่ๆน้ำก็ไหลช้าหน่อยนะ เดี๋ยวแม่เพลินเอาน้ำนี่น้ำไหลหมดแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เพลินก็จะเอาเนี่ยค่ะต้นกล้าของเราเนี่ยค่ะจิ้มลงไปเลยแม่เพลินใช้ช้อนเนี่ยจิ้ม ใช้ส้อมนี่แหละนี่เดี๋ยวเราเลือกเอาต้นที่เขาแข็งแรงนะคะเนี่ย แม่เพลินหว่านพร้อมกันนะแต่ว่าดูเขาขึ้นไม่พร้อมกันนะคะเพื่อนๆบางต้นเขาก็ยังไม่ขึ้นนะบางต้นก็โผล่มานิดเดียว เราต้องมาเลือกเอา นี่เวลาตักก็พยายามให้มีดิน ติดนิดหน่อย ให้มีดินติดนิดหน่อย เพื่อที่รากเขาจะได้ไม่กระทบกระเทือนเยอะ เดี๋ยวแม่เพลินจะ ค่อยๆวางไว้ก่อน ทีนี้เราก็ เอานิ้วค่ะจิ้ม แล้วก็เอาต้นกล้าเราลงไป เวลาเพื่อนๆปลูกนะคะเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ นี่ตรงเนี้ยตรง เขาเรียกอะไรนะคอตรงโคนยอดเขาเนี่ยค่ะเราใส่ลงไปเลยให้สุดเลย เพราะว่าที่ข้างล่างที่เราเห็นมันยาวๆนะก้านเขาอะไอ้นั่นก็คือต่อไปก็เป็นรากของเขาค่ะเพื่อนๆนี่เราจมลงไปเลย แม่เพลินกดเขาแบบนี้ นี่ก็เหมือนกันแม่เพลินก็ใช้นิ้วนี่แหละ แหย่เขาลงไป นี่แม่เพลินย้ายตอนเย็นนะคะเขา แดดร่มลมตกแล้วนะเขาจะได้ต้นไม้เขาจะได้ไม่เหี่ยว ตอนแรกเพื่อนๆเห็นไหมแม่เพลินใส่ดินเต็มนะแต่พอแม่เพลินรดน้ำอ่ะ ดินเขายุบแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามาเติมได้เรามาเติมทีหลังได้เนาะอันนี้เราก็นี่แล้วเราก็กดเขาให้แน่น พยายามกดต้นเขาให้แน่นเพราะถ้ารากเขาไม่แน่นน่ะต้นเขาจะไม่ติดค่ะนี่เราต้องให้แน่นแบบนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกัน ต้องเอาให้แน่น เดี๋ยวเข้าไปลองตอนนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเลือกต้นที่เขาแข็งแรงหน่อยเนาะ แม่เพลินพยายามเอาดินขึ้นมาด้วยนะ เขาจะได้ ต้นเขาจะได้ไม่กระทบกระเทือนมาก แม่เพลินปลูกไปก่อนเดี๋ยวแม่เพลินจะเอาดินมาเติมเขาอีกครั้งหนึ่งถ้ากระถางไหนที่ว่าดินเขาน้อย แม่เพลินก็จะเอาดินมาเติมเขา แม่เพลินจะเอาที่ต้นเขา โตๆหน่อย ตอนนี้ที่แม่เพลินปลูกเอาไว้ค่ะเพื่อนๆเป็นกะหล่ำปีเหมือนกันค่ะเพื่อนๆแต่เป็นกะหล่ำปี รูปหัวใจค่ะเพื่อนๆตอนนี้เขากำลังสวยเลย แต่ของที่แม่เพลินปลูกใหม่เนี่ยเป็นแบบหัวกลมๆนะ สำคัญเราต้องกดเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ให้ดินเนี่ยค่ะกระชับกับต้นเขาอ่ะ ถ้าต้นเขาหลวมนะรากเขาก็จะไม่ติดนี่เราต้องดู ก็มีหลายต้นอยู่นะแต่เดี๋ยวแม่เพลินก็จะแยกเขาเรื่อยๆ หาต้นที่เขาขุดง่ายๆหน่อย เขาคล้ายๆผักชีอะค่ะเพื่อนๆกะหล่ำปีเนี่ยพอต้นเขาสูงใช่ไหมต้นเขาก็จะเริ่มล้ม คล้ายๆเลย แม่เพลินก็จะค่อยๆเนี่ย แล้วก็เอาลงไปให้สุดเลย นี่กระถางนี้มีหินด้วย ดินไม่ได้ร่อน ใบนี้หัก จะตายไหมลูกไม่ตายเนาะ รุนแรงไปหน่อยเห็นไหมหักเลย แต่ไม่เป็นไรต้นเขาเล็กอยู่ เดี๋ยวแม่เพลินจะเลือก เอาต้นที่เขาใหญ่ๆหน่อยนะ ก็มีแต่ต้นเล็กๆนะ ใส่ลงไปเลย ต้องเบาๆหน่อยจะหักเรา นี่วันก่อนแม่เพลินหว่านแม่เพลินว่าแม่เพลินหว่านนิดเดียวนะคะเพื่อนๆเนี่ย ได้หลายต้นอยู่นะ หว่านเยอะๆเกินเวลาปลูกไม่ไหว เพราะแม่เพลินไม่ได้ทำร่องแม่เพลินปลูกในถุงดำทีนี้เราก็ต้องมานั่งผสมดิน เดี๋ยวแม่เพลินจะทำให้เขาแน่นๆหน่อยเดี๋ยวเขา ไม่กระชับ อันนี้มันไม่ค่อยกระชับเนาะ เติมดินหน่อย ตอนนี้รดน้ำเยอะไป เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเหลือจากนี้เดี๋ยวแม่เพลินก็ค่อยย้ายวันหลังอีกนะคะเนี่ยเพราะว่า เห็นไหมต้นเขาก็บางต้นเขาก็ยังเล็กๆอยู่นะแม่เพลินไม่อยากจะไป ขุดเขามากนะบางต้นเขาเพิ่งโผล่กับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวแม่เพลินก็จะมา เดี๋ยวรดน้ำเขาไว้ก่อนนี่เขาร่างต้นเขาโดน กระทบกระเทือนเมื่อกี้นะเราต้องรดน้ำเขาก่อน เดี๋ยวแม่เพลินก็จะมาย้ายวันหลังค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ได้หลายกระถางอยู่นะ นี่แม่เพลินแต่งก่อนเห็นไหมรากก็นั่นแล้วนี่เพราะว่าแม่เพลินใช้ช้อน งัดเขาขึ้นมาเมื่อกี้ เสียดายนะหนึ่งต้นก็คือ สามารถมีหัวได้หนึ่งหัวนะคะเพื่อนๆเนี่ย ค่ะเดี๋ยวแม่เพลินจะพาเพื่อนๆไปดูกะหล่ำ รูปหัวใจที่แม่เพลินปลูกเอาไว้ ได้ประมาณน่าจะเกือบเกือบเดือนแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เพลินพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะแม่เพลินพาเพื่อนๆมาดูกะหล่ำปีรูปหัวใจของแม่เพลินนะคะ นี่แม่ตอนนี้แม่เพลินปลูกเอาไว้ประมาณได้6ถุงนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เขากำลังสวยนะแต่ว่าเนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่ มีหนอนค่ะแอบมากินของแม่เพลินแน่เลยนี่ใบนี้โกนไปแล้วนี่ ทั้งที่แม่เพลินก็ใช้น้ำส้มควันไม้ประจำนะคะเพื่อนๆแม่เพลินใช้แต่น้ำส้มควันไม้อย่างเดียวค่ะเพราะว่าแม่เพลินไม่ได้ใช้ ตัวไล่ตัวอื่นนะเพราะว่าบางทีเราไปเที่ยวทำตัวน้ำยาไล่แมลงอะไรบางครั้งอะค่ะทีนี้หัวเขาตันนะคะ แม่เพลินก็เลยสะดวกที่จะใช้น้ำส้มควันไม้นะ นี่เดี๋ยววันนี้แม่เพลินก็จะมาฉีด ป้องกันด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ฉีดป้องกันเลย นี่เพราะว่ากะหล่ำปีเนี่ยกับหนอนเนี่ยหนอนก็ชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เนี่ยน้ำประมาณที่แม่เพลินใส่ในขวดนี้นะแม่เพลินก็ใส่น้ำส้มควันไม้ประมาณ1ช้อนค่ะเพื่อนๆนี่น้ำส้มควันไม้นี่เราอย่าใส่เยอะนะใส่เยอะไม่ได้เพราะว่าก็จะมี รสชาติเปรี้ยวๆเหมือนกันถ้าเราใส่เยอะเกินอ่ะต้นไม้เราอาจจะเหี่ยวได้ค่ะนี่แล้วแม่เพลินก็เราต้องมาขยันฉีดนะคะเนี่ย ไม่งั้น ก่อนที่เราเขาจะลงหัวขึ้นห่อหัวให้เรานะหนอนกินหมดกับเพื่อนๆหนอนชอบมาก เราต้องมา ขยัน เห็นเขากำลังสวยเลยเห็นไหมนี่ตอนนี้ของแม่เพลินนี่ต้น ประมาณเดือนกว่าๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยตั้งแต่แม่เพลินเริ่มเพาะต้นกล้าตอนนั้นนะประมาณเดือนกว่าๆแล้วก็เอามาลงถุงดำกันเนี่ย ต้องขยันฉีดค่ะเพราะว่า กลางคืนน่ะ ก็จะมีหนอนมีพวกผีเสื้ออะไรก็มา วางไข่แล้วก็จะมีตัวหนอนกันเนี่ยก็ชอบกิน เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่กำลังสวยเลยเดี๋ยวแม่เพลินจะมาเอาดินมาใส่ให้เขาอีกค่ะเนี่ยที่โคนเขาเนี่ย เพราะว่าถ้าต้นเขาแข็งแรงนะโคนเขาแข็งแรงนะเขาก็จะหาอาหารเก่ง นี่เราก็จะต้อง มาช่วยเขา ในใบนี้แม่เพลินเพิ่งมาเห็นเมื่อเช้า นี่แปลว่าหนอนต้องกินของแม่เพลินตั้งแต่เมื่อวานแน่เลยเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนเผื่อเขาแอบอยู่ข้างหลังเนาะ เดี๋ยวแม่เพลินจะมาเติมดินให้เขา ต้นเขาจะได้กระชับกระชับค่ะเนี่ย การใส่ปุ๋ยก็ไม่มีอะไรค่ะเพื่อนๆเนี่ยแม่เพลินใช้แค่ พวกน้ำหมักขี้วัว มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มาลดให้เขาค่ะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังสร้างใบสร้างยอดเพื่อที่จะเป็นหัวให้เรานะคะ เราก็ต้องมาบำรุงเขาค่ะเพื่อนๆ เราไม่ต้องไปบำรุงตัวไหนมากนะแค่เรามีน้ำหมักขี้วัว หรือเพื่อนๆมีตัวไหนที่สะดวก ก็ได้ทั้งนั้นค่ะเนี่ย ได้ทั้งนั้นเลย จ้าสำหรับคลิปนี้นะแม่เพลินก็พาเพื่อนๆมาดูวิธีการ ย้ายต้นกล้ากระหล่ำของแม่เพลินนะคะ แล้วก็ มาดูวิธีการ ไม่ให้พวกหนอนพวกอะไรเนี่ยค่ะ มากัดกินต้นกระหล่ำของเรานะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพลินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ